หนึ่งสิ่งที่โค้ชให้ความสำคัญมากนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ใกล้ชิดของโค้ชโดยเฉพาะนักเรียน mentor เนี่ยรู้ดีเลยก็คือว่าโค้ชจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ ก่อนที่จะไปพัฒนาทักษะหรือว่าความเชี่ยวชาญด้านอื่นๆ นั่นก็คือการพัฒนา mindset ที่ดีค่ะ เพราะว่าสำหรับโค้ชการมี mindset ที่ดี มันเป็นเหมือนการที่คุณมีแผนที่ที่นำทางคุณได้อย่างแม่นยำค่ะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เราไม่รู้เลยว่าจิตใต้สำนึกของเรานำพาเราไปในทิศทางไหน ถ้าคุณไม่ชัดเจนในการมีแผนที่มีเครื่องมือนำทาง หรือว่าปักหมุดเป้าหมายของคุณเนี่ยให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน หลายๆคนก็จะหลงทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกมาได้ เรื่องนี้นะคะ ลูกศิษย์ใกล้ชิดโค้ชทุกคนรู้ดีค่ะ ถึงกับขนาดที่ว่าให้แคปชั่นเลยว่าเก่งไม่กลัวแต่กลัวติดล็อกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าเราไม่รู้อะไรบ้าง เหมือนผงเข้าตาเราเขี่ยเองเอาไม่เคยออกนะคะ เพราะฉะนั้นการมี mindset ที่ดี การมี mindset ที่ถูกต้อง การมี mindset ของคนประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ คุณต้องมีความเชื่อที่แข็งแกร่งค่ะ ว่าคุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ วันนี้นะคะ ถ้าคุณยังเป็นคนหนึ่งที่ยังรู้สึกสงสัย ว่าคุณเนี่ยพยายามลงมือทำก็แล้ว ขยันก็แล้ว ทำทุกวิถีทางก็แล้ว แต่ทำยังไงยังไงคุณก็ไปไม่ถึงเป้าหมายของคุณสักที ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้เงินเดือนหลักหมื่น หลักแสน หรือมีเงินหลักล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน ทุกอย่างนะคะ ล้วนมาจากความเชื่อของคุณ และก็ความรู้สึกคู่ควรของคุณค่ะ วันนี้นะ ถ้าคุณสงสัยว่าตัวคุณติดล็อกอยู่ มันเลยทำให้คุณไม่สามารถเอาชนะหรือว่าไปถึงเป้าหมายของคุณได้สักทีนะคะ ถ้าคุณสนใจโค้ชยูริมี private coaching ทักมาสอบถามรายละเอียดราคาได้นะ ที่ ไลน์ at at coachyuri เพราะอย่างที่โค้ชบอกเลยค่ะ วันนี้เก่งไม่กลัว กลัวติดล็อก เพราะเวลาที่คุณติดล็อกแล้วอ่ะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะต้องกลับไปเริ่มต้นแก้ไขที่ตรงไหนก่อนค่ะ ทันทีที่คุณสามารถปลดล็อกและดึงศักยภาพของคุณออกมาได้นะคะ เป้าหมายที่คุณต้องการ โค้ชบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้นะ โค้ชขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปนี้จนจบ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์คลิปนี้ให้โค้ช แล้วก็ถ้าใครสนใจมา private coaching ก็ทักมาได้ค่ะ ที่ ไลน์ at at coachyuri นะคะ แล้วพบกันค่ะ วันนี้โค้ชไปก่อน บ๊ายบาย